ไร่ VIP ค่ะ วังน้ำเขียวนครราชสีมาค่ะ อุ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนดอกไม้ดอกไหล สวัสดีค่ะนักท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ
มาจากอำเภอไหนค่ะ
อำเภอโนนดินแดงค่ะ
เอา ว่าเป็นบ้านเดียวกันครับผู้ข่อยบ่ค่ะ <laughs> ออกมารถคนละคันบ่ค่ะ
มารถคนละคันได้ละค่ะ
VIP ฟาร์มค่ะ ฟาร์มไร่สตรอเบอรี่ ฟาร์มสุดท้ายก่อนลงเขาพะนะ จะแม่นมาตั๋วเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแม่นอีหลี โอ้ ดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวเราไปชมแปลงสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่เลย กิน4ลูกวันนี้อิ่มไป3ปีค่ะ บอแมน ต้องย่างไปทางไหนอีก เขาขายรถเจ้าบ่าละ โอ้ย ถูก <laughs> เขาถ่ากินก็เพิ่นก็ได้ดอกเนาะ <laughs> เขามาตามหาสตรอเบอรี่สีทองกันค่ะพี่น้อง รสชาติมันเป็นยังไงนะ เพิ่นให้ซิมบ่ ฮะ
ถ่ายให้หน่อยมาอยู่ข้างนอกเนี่ยเอากล้องเขานี่
แน่ผู้หนึ่งกำลังสิไล่สดอยู่แหม อามาถ่ายให้เอื้อยก่อนก็ได้ เขาเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้ยนั่งเป็ดติ <laughs> แช่ มันนี่ได้ภาพเอื้อยหลายแล้วเดี๋ยวล่ะ ถ่ายรูปตากล้อง ยิ้มหน่อยค่ะ สวยที่สุดค่ะตั้งแต่เคยถ่ายรูปมา ถ่ายน้องหน่อยติล่ะ
เอารูปไหมเนี่ย
อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องได้แล้วพอแล้ว
นี่แม่บอกที่ขาดเนี่ย
บอกเขาสิมักไลฟ์ มักไลฟ์บ่แม่นมักไลฟ์ <laughs> บอกไปบอกมามื้อนี้คือบอกบ่ของบอกบ่ทง บอกบ่เที่ยงแท้โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งสตรอเบอรี่ค่ะ กำลังสุกแดงใจวายถูกใจไหมพี่ คนดีแล้วมีแฟนหรือยัง โอ้เสียงคือแหบแต่อีแม่ ใครซิมบ่
เลยเดี๋ยวก็หมดชุด
ขา
เก็บเลยค่ะเดี๋ยวก็หมดชุด
เหรอคะ
จ้า
หนูอยากชิมสักลูกจังเลย ขอให้ชิมไหมพี่
ของยังกำลังเดินมา
เจ้าของกำลังเดินมาอุ๊ยเราจะจัดการเจ้าของตัวน้อยคนนั้นเลย อันนี้เป็นไร่สุดท้ายก่อนลงเขานะคะ พี่น้องแวะชมได้ค่ะ ไร่ VIP เจ้าของใจดี นี่เจ้าของกำลังเดินมา เจ้าของตัวน้อยนั่นเขามาตัวกินดีกว่าเนาะ อยากซิมกันนะพี่น้องเนาะ มันคือตายกับมี
นี่ไงลูกมัน
อุ้ย หน่วยใหญ่แท้ เอาที่ละเฮาบ่เอาไปกินนะติ
กำลังตัดอยู่ครับ
เวลาเอาไปฝาก
ผูกแขน
ที่รักของบักลา เดี๋ยวเขาไปตามติดอันผู้บ่าวเก็บสตรอเบอรี่เขาจะไปฝากผู้สาวเขา ส่วนเขาเด็ดแต่นั่งตาเหลื่อมมาบมาบ ใส่เขา โอ้ยเขาคือสาวให้สาวสวนแต่ว่า
คือว่าครับ
คืออยู่ในล่ะ
เดี๋ยวสิไปปลูกไว้อยู่โน่นดินแดงจักสวนหนึ่ง
ไปปลูกไว้อยู่โน้นดินแดงนั่นแหละเนาะ
ครับ
อีหยังก้ม <laughs> เขาจะได้ซีหน่อยเนี่ยนะ
อาหารหน่วยงาม ที่ยัง
เพิ่งเก็บสตรอเบอรี่ครับพี่น้อง
งาม
เอา
มันเอาสุกหลายมันก็
หน่วยแดงๆนี่บอกลาเป็นพวงแหมแหมนี่แหม
มันอยู่ได้หลาย
โอ้ยอันนี้แดงเก็บได้หมดเลยแถมอันนี้เป็นรูปหัวใจ นี่
มันนั่น สุกหลายมันก็อัน
เอาไปโลด มันสิเละ
มันอยู่ได้บ่ดนนะครับ
เอากลับไปก็กินโลดแล้วมันจังหวาน อ๋อเขาบอกเอาหน่วยสุกหลายว่าสันเถาะ
มันสุกแล้วมัน เอาไปปลูกได้เลยครับ
บ่มันปานนั่น <laughs> เดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดสวนเขาว่ะ
แม่น
เดี๋ยวเอ้ยสิเก็บบักซิดาฟรีนี่แหม โอ้ย ย่างบ่ไหวดอก คนเขามักย่างเก็บเขาก็สิเก็บแล้วเนาะ เมื่อเวลาเขาปลูกบักสตรอเบอรี่เนาะพี่น้องเนาะ เขาใช้ระบบน้ำหยดนะคะน้ำพุ่งบ่ จุ่มใส่เลย เพิ่นมักอากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้อง หน่วยผลไม้อีหยัง อยู่ในขี้ดิน กินได้ ป้าดหลายอยู่เด้เนาะ เคยแต่ได้ยินสมัยหน่อยๆเขาปลูกอยู่ภาคเหนือเนาะ เขาอยู่เกิดอยู่ภาคอีสานกับหัวแต่เห็นเพิ่นปลูกได้นี่แหละ
เอาโพสหน่อยถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะเจ้าของสวน
คนน้อยๆเองใช่ไหม
เราเหมาหมดเลย
วันนี้แหละ
กำลัง
เสร็จ กำลัง
ทำ YouTube ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวหนูเอาไปลง
เร็ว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 ลุกขึ้นเร็วสวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ นี่เรามาอยู่กับเจ้าของสวนนะคะคุณพี่
อ่า ใช่ลิยาสวัสดีค่ะสี
สวัสดีค่ะหันหน้ามาทางกล้องหน่อยลูก
สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้า
โอ้เจ้าของสวนใหญ่โตที่วังน้ำเขียวน่ารักมาก
อ่า
อารมณ์ดีด้วย
เร็วๆๆเก็บสตรอเบอรี่
โอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้เก็บเอาไว้ดอก
มันคืองามแต่อากาศมันเย็นเนาะ
อากาศมันดีแล้วเราก็ดูแลดี
ใบมันงาม
ลงทุนเยอะไหมคุณพี่
ลงทุนเยอะอยู่ค่ะ
โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไร เอาหน่อมันมาปลูกหรือไหลมันใช่ไหมคะ
ไหลนี่แหละ
โอ้
ย่าไม่ต้องเหยียบรองเท้าแม่
แต่ตรงเนี้ยเหมาะ หนู <laughs> ว่างาม จัดสวนงาม ปลูกตลอดเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเฉพาะฤดูนี้
เฉพาะฤดูนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า ฤดูอื่นมันร้อนเกินแล้วก็มันฝนเนาะมันก็ปลูกไม่ได้
อ๋อค่ะ มันเป็นกับอากาศด้วยเนาะ แต่อากาศของเพิ่นน่ะมันอยู่เส้นเดียวกันกับบ้านเราเด้แต่ของเพิ่นมันบ่ร้อนแรงแหม มันเลยอยู่ใกล้ป่าใกล้เขา พู้นผู้บ่าวส่ำน้อยย่างเลาะสวนได้แล้ว ได้10หน่วย <laughs> ย่างล้อมสวนได้10กว่าหน่วยละ เรามาลุ้นกันต่อไป แต่ระบบน้ำเพิ่นก็ยังเต็มที่แล้วเนาะ
อืม
พี่น้องฝากมา ชมมาเยี่ยมยามด้วยค่ะ ที่นี่ประเทศไทยค่ะ ขออำลาไปด้วย ภาพสตรอเบอรี่ ใหญ่โตนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ล่ะสตรอเบอรี่ใหญ่กว่าหมู่